มีเพื่อนๆหลายคนถามมาใต้คลิปเกี่ยวกับการทำบัคม้าบิน ว่าถ้าไม่มีป้อมปืนของรถไฟหุ้มเกราะจะทำยังไง มันมีหลายวิธีมากๆเลย และคลิปนี้ซันจะบอกวิธีบินกับม้าที่ตายแล้วทำยังไงให้มันบินง่ายขึ้น การทำบัคม้าบินทุกคนต้องมีปืนกับม้าสำหรับคนที่มีแต่ม้าแต่ไม่มีปืนเดี๋ยวซันจะสอนท้ายคลิปนะ มาดูวิธีการที่หนึ่งอันแรกเราจะทำกับที่นั่งรถไฟ อย่างแรกก็คือแดกม้าหลังจากนั้นขึ้นไปนั่งบนรถไฟ พอเรานั่งตรงคนขับแล้วม้าก็จะตกลง จากนั้นเราก็กระโดดขึ้นไปขี่ม้า หลังจากนั้นก็ยิงตูดม้า ไม่แนะนำให้ยิงหัวม้าเพราะม้าอาจจะเลือดเหลือน้อย พอยิงเสร็จม้าก็จะบินแบบนี้เลย สำหรับใครที่ไม่มีรถไฟหรือโดนเพื่อนทิ้งไปแล้ว เราสามารถทำบัคม้าบิน ด้วยป้อมปืนกำแพง safe zone ได้ เริ่มแรกให้เราจัดการทหารบนป้อมปืน จากนั้นก็แดกม้า แล้วขึ้นไปขี่ป้อมปืน จากนั้นม้าที่เราแดกก็จะตกลง ให้เรากระโดดขึ้นไปขี่บนม้า จากนั้นก็ยิงตูดม้า ม้าก็จะบินแบบนี้เลย เอ๊ะทำไมมัน โอ้ มาแล้ว เมื่อกี้มันติดอะไรก็ไม่รู้อะ ต่อไปจะมาสอนทำบัคม้าบิน โดยใช้ม้าที่ตายแล้ว ปกติม้าที่ตายแล้วมันจะบังคับยากมากเลย แต่ซันมี trick ที่จะทำให้มันบินง่ายขึ้น คือก่อนที่เราจะขึ้นไปขี่ม้า เราต้อง rotate ม้าก่อนหนึ่งครั้ง จากนั้นก็ยิงมันจะบินไปแบบนี้เลย แต่มันก็จะส่ายหน่อย เห็นไหมมันบินง่ายขึ้นเลยสำหรับคนที่จะทำบัคม้าบินแบบไม่มีปืน ให้เราทำขั้นตอนแรกเหมือนเดิมทั้งหมด แดกม้าและขึ้นไปนั่งบนรถไฟ พอม้าตกลงเราก็โดดขึ้นไปขี่ม้า จากนั้นก็ขี่ม้าไปเลย จากนั้นให้เราตามหาเอารอ เพราะเอารอจะเป็นคนยิงม้าให้เราเอง ถ้าโชคร้ายเราก็อาจจะตายก่อนที่มันจะยิงม้า มาดูกันว่าซาจะทำสำเร็จไหมหูยข้างหน้ามีเอารอสองตัว หุยหุยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หุยหุยหุยโอ้ยโอ้ยมันวิ่งมาชนสัตว์โอ้ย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 จะตายจะตาย อ้า อ้า อู้วินได้แล้ววินได้แล้วสลองกับเอารอทุกครั้งหัวใจจะวายทุกครั้งเลยใครลองแล้วเป็นยังไงเล่าให้สัฟังด้วยนะ ใครชอบทริคมีประโยชน์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ไซชิด้วยครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ